Them a monster.
โยมาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็ จะมาเล่นโหมดซ่อนหาอย่างมีสีสันหน่อยแล้วกันนะครับผม จะมาเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะ เล่นไปแล้วรอบนู้นรอบหนึ่งโอ้โหโคตรมัน คือมันไม่มันหรอกก็คือมันมี skill หัวใจมันหาได้ไง ถ้าเหมือนเกมอื่นนะใช่ปะมันฟันได้แค่ทีเดียวนะครับ สมมุติเป็นเกมที่ผมเคยเล่นมาก็คือ ถ้าเป็นคนหานะครับผมถ้าเราฟันผิดพลาดอ่ะมันฟันได้แค่ทีเดียว ก็คือถ้าถ้าฟันผิดนี่คือตายเลยนะครับผม อันนี้ฟันได้ทั้ง map ก็ผมมี skill หัวใจหาอีกโอ้โห คือผู้หานี้เล่นโคตรง่ายพูดตรงๆ โอเค เดี๋ยวมาเล่นดูครับผมสักหนึ่งตาว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ใช่สักหนึ่งตาหรอกเพราะว่าเล่นไปแล้วรอบนู้นรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาต่อ
Give them.
อีกสักครั้งนะครับผมโอเค จัดไปเจอกันในโหมดซ่อนหาเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเฮ้ยหาห้องไว้นะ โอเค มาครับผมเดี๋ยวมาดูว่าจะได้เป็นผู้ซ่อนหรือว่าผู้หา หรือว่าจะได้เป็นหมา หรือว่าจะได้เป็นเหี้ยอะไร ก็เดี๋ยวไปดูกันเจอไป มาครับอยู่ในห้องไปเรียบร้อยละโอเค นี่ครับผมอันนี้กดมาคนเดียวนะครับ ก็ตามนั้น โอเค มา มา เดี๋ยวจะได้รู้ โอเค ปิดไมค์ก่อน โอเคเฮ้ยผมเป็นคนหา มา ผมเป็นคนหาแล้วเดี๋ยวรู้เรื่อง มา มาเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยทำไมนานจังวะ โอเค มาครับผมเดี๋ยววิ่งหากันก่อน นี่แต่งตัวแบบ แต่งตัวแบบของแจกนะครับ โอเค มี skill หัวใจไว้หาก็หากันไป เฮ้ย เจอแล้วตัวหนึ่งโอ้โหโคตรเนียน แล้วผมฆ่าตัวแรกเลยเดี๋ยวคอยดู มา โอ้โห คิดว่าเนียนมากไง เดี๋ยว ไอตัวไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ผมเห็นตัวม้าหมุนนะ เฮ้ย ไม่ใช่นี่หว่า โอ้โห กูมั่วละ อุ้ย เชี่ยอะไรนะ อุ้ย เชี่ยอะไรเนี่ย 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 ฟัน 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 โอเค ฟัน เดี๋ยว หัวใจต้องใช้ครับผม หาตำแหน่ง โอเค เอ้ย มันมีอะไรขึ้นมา มันมีอะไรขึ้นมาแถวนี้ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย หุ่นไล่กาแปลกๆอ๋อไม่ใช่ เสาเนี่ย ก็ไม่ใช่วะ กระถางต้นไม้มันก็อยู่ปกตินะ หาเจอยังเหลือสี่ มา เฮ้ย อะไรวะ ฟึบ เก็บมา ฟึบ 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 ตะบองเพชร เอ้ย โอ้โห ไม่ใช่วะ เหลือสามละ กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย โอ้โห ไปไหนหมดวะ เนี่ยผมมี เอ เค เอ้ย โอ้โห ไม่มีที่ของผมเลยนะ นึกว่ามีคนมาอยู่ที่ผม โอเค เช็คไป เฮ้ย ไหนวะ กูยิงมั่วไปหมดละ ตรงนี้เดินได้ปะโอ้โห เดินไม่ได้ละ ตัวสุดท้ายอยู่ไหนมามอบไอสัตว์มา ขี้เกียจหาละ ได้จบจบกันไป อ๋อตายแล้วอ่ะ โอเคโอ้โหหาไม่ได้สักคนสรุป กูมั่วนี่หว่า โอเค แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น มารอบนี้ผมเป็นที่อะไรนะ ผู้หาหรือว่าผู้ซ่อน ผู้หาสวยเอ้ยโอ้โหผู้ซ่อน สวยละกรู โอ้ ไอสุดเอ้ย หุ่นไล่กาครับผม มาเปลี่ยนเป็นต้นไม้ได้ปะโหไม่ได้อีกตะบองเพชร ได้ปะโหไม่ได้วะ สวยละกรู ผู้ทรงทรง มา นี่ละกันครับผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่า คล่องแคล่วดี โอเค ไอเรื่องแอบอะมันแอบยากอยู่แล้วครับผม โอ้โหไอตอนนี้ มา ไปไหนดีวะ เอ้ยเปลี่ยนเป็นนี้ เอ้ยตรงนี้ก็เนียนอยู่โอ้โห ไม่เนียนตรงไหน นี่ครับผม ไม่เนียนตรงไหนนี่ไง โคตรเนียน เนี่ยผมมาดูว่าผมจะตายเป็นคนที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทำไมผู้หารอบนี้มีสองคนวะ ช่างแม่งมัน โอเคยังหาไม่เจอสักตัว บัฟมาแล้วบัฟอะไร บัฟอะไรวะ โอเคช่างมันก็ผมบัฟเบิบ อย่าไปสน โอเคมันยังหาไม่ได้สักคนเลยอะ ดูดิมั่วปะวะ เอ้ยมีคนเปิดหัวใจครับผม เราติดหัวใจแล้วเนี่ย มาแต่ว่าตรงนี้โคตรเนียน โอเค มันยังหาไม่ได้เอ้ยตายไปละหนึ่งครับผมผมไม่ใช่คนแรกที่ตาย ก็แสดงว่าผมก็เนียนอยู่ พอประมาณ
อะไรเหี้ย เล่นเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มา แล้วเหี้ยอะไรล่ะครับ โอเค ประมาณหนึ่ง มา ยังครับผมมันยังหาเราไม่เจอ โอ้โหแต่ก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย โอเค หากูเจอเหอะไอ้สัส <laughs> กูเหงาจัดโอเค นี่ครับผม ไอ้สัตว์ซ่อนเนียนก็ไม่ดี ซ่อนดีก็ไม่เนียน โอเคนี่ไงมันมันผ่านเราไปละ ไม่เห็นชัวร์ ไม่เห็นก็เหี้ยละ โอ้โห มี skill หัวใจขนาดนั้น ฟื้นคืนชีพมา กูเป็นคนหาเองก็ได้นะ โอเค ผมเห็นตัวหนึ่งอยู่หลังเนี่ย ไม่รู้ไปไหนละ นี่ไง ถังต้นไม้ครับผมนี่ไงนี่ไงนี่ไงเฮ้ย อะไรอะฟันไม่ได้เหรอ เอ้า อะไรวะ โอ้ เกมเหี้ยอะไรเนี่ย มั่วไปหมดแล้วกู ไอสัตว์ชีวิตนี้ เนียนมาก โอ้เนียนกันเกิน อุ้ยโอ้โหต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาไงต่อหน้าต่อตาเอ้ยโอ้โหยิงไม่ได้ด้วย นี่ครับผมต่อหน้าต่อตาเลย ไปไหน โอเค โอ้โห คือแบบทะลึ่งมาต่อหน้าต่อตาผม โอเค ฟันไปครับผม หลังต้นมงต้นไม้นี่ต้องดูให้ดี โอเค มาฟัน ฟัน อุ้ย นี่ไง อุ้ย ไปไหนละ อุ้ย ไปไหนแล้ววะ โอ้ โอ้โห หาย โอเค อุ้ย ไปไหนวะ เฮ้ย เมื่อกี้แบบไอ้ถัง ไอ้ถังใส่น้ำมันอะ อยู่ต่อหน้าต่อตาผมเลย นี่ครับผมระบุตำแหน่ง นี่ไง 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 โอเค มันเปลี่ยนมาเป็นอันนี้ครับผม โอ้โห เอ้ย แล้วกูนั่งทำไมนะ ไป ใส่สปีดครับผม โอเค ลอยไปละ นี่ครับผม ไม่ต้องซอยก็ลอยได้ ยิง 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 โอเค มั่วๆครับผม โอ้โห มา อะไรก็ไม่รู้ครับผม ผู้หามันสุดละ เดี๋ยวกูต้องรีบให้มันเจอกูเลย โอเค คือซ่อนนี่คือเหงาจัด โอเค ให้กูเป็นผู้หาเหอะ สวย โอ้ ซ่อนแม่งเหงาเกิน ครับผม คือตอนซ่อนนี่อยากให้แม่งเจอสุดๆละ คือซ่อนตั้งสามนาทีไง <laughs> หายสัตว์ คือเราได้ทำอะไรอิสระซ่อนต้องอยู่นิ่งๆ มา เฮ้ย เจอละถังน้ำเห็นป่ะ ด้านหน้าผมเลย ด้านหน้าผมเลย ถังน้ำ นี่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  มันมานี่ละ มันมานี่ละ โอ้โห มันคิดว่า เอ้ย นี่ไง อยู่ตรงนี้เลย โอ้โห ได้เลย หยามกันเกินครับผมแบบนี้ หยามก็ อุ้ย โอ้โห โดดไปไหนอะ โอ้ โอ้โห หายไปเลยครับผม ไม่เคยหวนคืนมาแล้วทีนี้ โอเค หาตำแหน่งครับผม เปิดเผยตำแหน่ง ตรงนี้ไม่มีคนนะครับ จากที่ผมดู จากที่ผมสัมผัส โอเค ดูเรื่อยๆนะครับ อุ้ย โอ้โห เนียนมาก อุ้ย อะไรอะ โอ้ กูไล่ฟันดีกว่า สัตว์ สัตว์ เฮ้ย ทำไมฟันไม่ได้วะ โอ้โห เฮียนี่เหลี่ยม เหลี่ยม เอ้า โอ้ เกม ดูดิ ยิงก็ไม่ได้ครับผม มันโปรหรืออะไร มันโปรหรืออะไร โอเค ยิงได้ละ คือต้องยิงให้โดนเป๊ะๆเลยเหรอ โอ้ ทรมาน ไล่ฟันครับผม อย่าไปสน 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 โอ้โห ไปละ กระสุนก็หมด ไอ้สดเอ้ย อืม ดูดิ โหนไปนู่นอีก ว้าว เจริญแล้วครับ ดูดิ โหนแม่บนหลังคาก็ได้นะ ผู้หาก็ลำบากเหมือนกัน แต่ก็ดีกว่าผู้ซ่อนอ่ะ ผู้ซ่อนนี่ผมไม่ชอบเลย โอเค อยู่ในของมันวะ เออ มาแอบบนหลังคาก็ได้นะครับ โอเค รู้น้อยไง กระโดดลงมาก่อน หาไม่เจอ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี หรือผีบังตา ก็ไม่รู้ โอเค มาได้ปืนกลแล้วครับ เหลือสองคนสุดท้ายละ โอเค ตัวสุดท้ายครับผม บ้านเดอะสตาร์ ไป สุดท้ายของบ้านเดอะสตาร์แล้วนะ ตายหนึ่งครับผมตรงนี้ โอเค หาไม่เจอเลย เดี๋ยว หัวใจไป อยู่ไหนมามอบเฮ้อ มา โอเค ยิงอะไรวะ มากดโดรนไปครับผม ส่งโดรน ทำอะไรได้โดรน นี่ไง กดโดรน ฟึบ ไปตัว U ยู เอ วี โอเค ปล่อยหนัง เอ วี ไปละ โอเค ขี้เกียจหาแล้วกูวิ่งเล่นให้หมดเวลาไป บ้าบ้าบอบอ โอเค มา มันไม่สนุกเพราะว่าคนหามันโกงเกินเข้าใจปะ <laughs> มันไม่สนุกตรงนั้นแหละ โอเค ถ้าคนหามันไม่โกงเท่าไหร่มันก็ดี แต่นี่คนหามึงโกงเกินไอ้สัตว์มี skill หัวจงหัวใจอะไรก็ไม่รู้ด้วยครับผม โอเค ตามนี้ละกันนะครับผม ก็ค่อยว่ากันโหมดนี้เดี๋ยวจะมาเล่นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันมันอย่างที่ผมบอกแหละผู้หามันโกงเกิน โอเคครับผม ตามนั้น โอเค ไปละ เจอกัน เจอกัน เจอกัน